สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับวันนี้ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับประจำวันที่ 9 มกราคม 2568 นะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมนี่เข้มข้นนะครับวันนี้ท่านเห็น หน้าปกไปแล้วนะครับว่า สโมสรเชลซีนะครับได้วางโปรเจกต์อะไรของเขาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันในข่าวเชลซีเนี่ยนะครับมีแผนที่จะขายผู้เล่นบางส่วนออกไป แต่การเสริมทัพของเขาน่าสนใจมากนะครับ วิกตอร์เกลเคเรสกลายเป็นดีลที่เชลซีนะครับกำลังติดตามอยู่มีวิกเตอร์โอเซมเฮนด้วยมีคอบบี้เมนูด้วยนะครับ หลังจากที่เราติดตามกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดการขายผู้เล่นออกไปทุก